สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงเช้าๆ ก่อนจะ มีคนมาซื้อของ <laughs> นะครับเอามื้อนี้นะครับขวัญใจชาวทุ่งจะมาคุยกับพี่กับน้องนะครับเนื่องจากว่ามีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับบอกว่าตอนนี้เกิดความสงสัยเกิดความบ่เข้าใจในการเอิ่นชื่อของอ่าดินขุยไผ่มั่งละนะครับปุ๋ยหมักจากใบไผ่มั่งละ ดินหมักใบไม้แล้วก็ปุ๋ยหมักจากใบไม้เนี่ยมันต่างกันจังไดเพราะว่าปราชญ์เกษตรแต่ละท่านเนี่ยเอิ้นบ่คือกันว่าซั่นนะครับบางช่องก็เอิ้นว่า ดินขุยไผ่บางช่องก็เอิ้นว่าปุ๋ยหมักจากขุยไผ่ซึ่งเบิ่งๆแล้วก็ เป็นอันเดียวกันว่าซั่นมาจากดินกับการหมักการย่อยสลายของฮากไผ่ใบไผ่นั่นเองว่าซั่นกับปุ๋ยหมักจากใบไม้กับดินหมักใบไม้นี่มันต่างกันจังไดว่าซั่นเบิ่งก็มาจากแหล่งเดียวกันว่าซั่นนะครับพี่น้องเห็นปราชญ์เกษตรหลายท่านเอิ้นบ่คือกันแล้วก็รู้สึกว่าจะ สับสนว่าซั่นเด้นะครับเกิดความบ่เข้าใจเอาไปเอามาเศร้าฮอดจากไส้แต่มันเอิ้นบ่คือกัน <laughs> เอาสำหรับท่านที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับสื่อเนาะพี่น้องเนาะ อาจริงๆนะครับเกี่ยวกับสื่อของผลิตภัณฑ์ของไอ้ สิ่งเหล่านี้นะครับพี่น้องขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอไปแล้วเช่นเกี่ยวกับการเอิ้นชื่อของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบางทีก็เอิ้นตามคุณสมบัติของเขาเด้พี่น้องกลุ่มนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีคุณสมบัติในการสังเคราะห์แสงก็คือเอาแสงมาใส่นั่นเองก็เลยเอิ้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ สำหรับบ้านเฮานะครับเอิ้นตามความเข้าใจที่เห็นเห็นก็เช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์เจ้าปวกว่านะครับจริงๆนะครับตามหลักวิชาการในศัพท์ทั้งวิชาการก็บ่มีคำศัพท์เหล่านี้นะครับอันนี้เป็นการเอิ้นจากความเข้าใจของเฮาเองนะครับเพื่อให้ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆเพื่อเว้าให้จำง่ายๆนะครับเช่นถ้ามักจากนอกกล้วยก็เอิ้นจุลินทรีย์นอกกล้วยนะครับ ถ้ามักจากน้ำเขามากะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวถ้ามักจากเจ้าปวกเอาเจ้าปวกมามัก ก็เอิ้นว่าจุลินทรีย์เจ้าปวกนี่เอิ้นตามความเข้าใจเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับ สำหรับดินขุยไผ่กับปุ๋ยหมักใบไผ่นะครับพี่น้องนะครับสำที่ปราชญ์เกษตรแต่ละท่านเอิ้นบ่คือกันนะครับก็คงจะมาจากเอิ้นเพื่อให้เข้าใจง่ายนั่นเองนะครับพี่น้องเพราะว่าปราชญ์เกษตรแต่ละท่านนะครับปราชญ์เกษตรในที่นี้หมายถึงผู้มีความรอบรู้เชี่ยวชาญทางการเกษตร ที่เกิดจากการปฏิบัติจริงบ่แม่นไปนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนเด้นะครับปราชญ์เกษตรเหล่านี้ท่านจะปฏิบัติจริงนะครับเพื่อเกิดการเรียนรู้นะครับพี่น้องลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกเอานั่นปนอันนี้เอานี่ผสมมานั่นจนกระทั่ง ได้สูตรที่ลงตัวได้สูตรที่น่าพอใจเช่นการเฮ็ดปุ๋ยหมักหยิบอันนั้นใส่หยิบอันนี้ใส่สุดท้ายแล้วเอามาทดลองใส่เบื้องละพืชมันงามจริงอยู่ตัวแล้วก็เอ้าปุ๋ยหมักสูตรนี้ก็ตั้งตามความเข้าใจเจ้าของนะครับ คือในกรณีดินขุยไผ่กับปุ๋ยหมักขุยไผ่นี่ถ้าจะพูดในแง่ความแตกต่างมันก็ต่างกัน ในลักษณะที่มานะครับพี่น้องเช่นดินขุยไผ่นะครับก็คือดินที่ได้อยู่รอบๆกอไผ่นะครับซึ่งเกิดจากการทับถมของใบไผ่หากไผ่ที่หล่นลงมาแล้วก็ ทับถม กันเป็นเวลาโดนแล้วก็ถือจุลินทรีย์ย่อยสลายจนกลายเป็นดินบางส่วนบ้างละกลายเป็นใบไม้ผุๆใบไผ่ผุๆบ้างละนะครับเมื่อพี่น้องเข้าไปเห็นกับกวดกวดกวดใส่กระสอบมาเอามาใส่ต้นไม้ต้นไรกะคุณสมบัติก็บ่ต่างจากปุ๋ยหมักใบไผ่ นะครับ บิดเพียงแต่ว่าดินใบไผ่นั่นมันเกิดขึ้นเองบ่มีผู้ใดไปหมักมันบ่มีผู้ใดไปเติมจุลินทรีย์บ่มีผู้ใดไปพลิกไปพรวนมีแต่ผู้ไปกวดเอานะครับสำหรับปุ๋ยหมักใบไผ่ก็คือเป็นปุ๋ยที่เกิดจากการลงไม้ลงมือเฮ็ดของเกษตรกรหรือของไทเฮานั่นแหละหรือของปราชญ์เกษตรอาจจะไปขนใบไม้มาจากดงพุ่นขนใบไผ่มาจากดงแล้วมาหมักอยู่เดินเฮือนเจ้าของ เติมจุลินทรีย์มั่งละเติมอันนั้นอันนี้ใส่เข้าไปหดน้ำหดในจนกระทั่งมันผุย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เมื่อเอาดินขุยไผ่ที่ย่อยสลายดีแล้วตามธรรมชาติมาเทียบกับดินขุยไผ่ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมันก็เป็นอันเดียวกันพี่น้องเนื้อเดียวกันนะครับพี่น้องเพียงแต่ว่าเอิ้นต่างกันเอิ้น ตามความเข้าใจเอิ้นจากต่างกันจากแหล่งที่มานั่นเองนะครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านที่อ่าบ่สนใจเรื่องชื่อเรื่องเสียง อ่าชื่อสิเป็นจะได้กระยามันว่าแต่ใส่ต้นไม้เรางามคอยเอาเบิดผู้ลางคนก็ให้ความสนใจกับชื่อกับเสียงนะครับคือคนใจสะทุงบอกนะครับแต่อ่าสำหรับแฟนคลับท่านนี้ท่านคงจะ บ่เข้าใจว่า มันต่างกันมันมันเป็นของอันเดียวกันบ่คือมันต่างกันถ้ามันเป็นอันเดียวกันเป็นหยังจังเอิ้นบ่คือกัน นะครับก็ เรียนให้ทราบว่า นะครับชื่อแต่ละชื่อนั่นเป็นชื่อที่ปราชญ์เกษตรท่านตั้งขึ้นมาเองนะครับพี่น้องเช่น น้ำมะพร้าวเทียมพี่น้องเคยได้ยินบ่นะครับน้ำมะพร้าวเทียมนะครับจริงๆก็บ่ได้มาจากมะพร้าวจักเม็ดพี่น้องนะครับ <coughs> บ่ได้มาจากมะพร้าวจักเม็ดเกิดจากการเอาห้ำเข้ามักกับน้ำกับมักกับน้ำตาลหรือมักกับกากน้ำตาลแล้วก็ใส่จุลินทรีย์เข้าไปนะครับ เพียงแต่ว่าเอิ้นน้ำมะพร้าวเทียมเพราะว่ามันว่าเพิ่นว่าคุณสมบัติมันใกล้เคียงกับน้ำมะพร้าวถึงสีสันลักษณะสันฐานภายนอกบ่คือกันเลยก็ยากว่าครับหรือกากน้ำตาลเทียมนะสิเอาน้ำตาลทรายที่เป็นน้ำตาลเฮากินอยู่ซุมื้อมาคั่วไฟจนไหม้แล้วก็ละลายน้ำให้มีลักษณะหนืดๆคล้ายๆกากน้ำตาลก็เอิ้นว่ากากน้ำตาลเทียมซึ่งจริงๆครับถ้า กากน้ำตาลจริงๆก็หมายถึงส่วนที่เหลือจากการสกัดน้ำตาลเรียบร้อยแล้วคือบ่สามารถ สกัดแยกเอาน้ำตาลออกได้อีกเป็นของเหลือเอิ้นว่ากากน้ำตาลนะครับพี่น้อง นะครับเอิ้นว่ากากน้ำตาลซึ่งเป็นนั่นแหละคือกากน้ำตาลของแท้ส่วนเอาน้ำตาลทรายมาคั่วให้ใหม่ๆนะมันสีคือกากน้ำตาลซื่อๆแต่จริงๆมันบ่แม่นนะครับพี่น้องมันก็เป็นตัวน้ำตาลนั่นแหละนะครับอันนี้เอิ้นตามความเข้าใจเนาะ สำหรับชื่อก็คือกันนะครับ ปุ๋ยหมักจากใบไม้ก็เกิดจากการที่เอาใบไม้มากองร่วมกันแล้วก็ใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปมั่งละใส่ดินใส่ปุ๋ยคอกลงไปมั่งละแล้วครับทำการหมักมีการพลิกการพรวนบ้างเป็นข้างข้าวจนกระทั่งย่อยสลายดีแล้วครับ ดินใบไม้ก็คือดินที่เกิดจากการทับถมของใบไม้ที่หล่นลงมาจากต้นอยู่รอบๆโคนต้นพี่น้องคงจะจำได้คลิปก่อนๆเมื่อปีสองปีก่อนขวัญใจชาวทุ่ง พาพี่น้องไปกวดเอาใบซ้ำสาอยู่ใต้ห่มซึ่งมันผุดีแล้วมันย่อยสลายดีแล้วนั่นแหละอันนั้นเกิดจากตามธรรมชาตินะครับบ่มีผู้ใดไปพลิกไปพรวนมันสำหรับปุ๋ยหมักจากใบไม้ก็คือเกิดจากการที่เกษตรกรลงมือเฮ็ดนะครับพี่น้อง นะครับเอื้นตามความเข้าใจสำหรับปราชญ์เกษตรก็ตามที่บอกไว้เพิ่นเอื้นตามความเข้าใจของเพิ่นนะครับเพราะว่าปราชญ์เกษตรเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะบ่ได้นั่งอยู่ในห้องเรียน และก็มีหลายท่านที่บ่ได้จบด้านการเกษตรมาแต่เกิดจาก การ ลงมือเฮ็ดเรียนรู้ลองผิดลองถูกมานะครับพี่น้อง <coughs> กันภาษาฝรั่งเอิ้นนะ learning to do เรียนรู้เรียนรู้ด้วยการฝึกหัดมันบอกพี่น้องนะครับ เอาศัพท์วิชาการจะนะ <laughs> นะครับ ครับเรียนรู้ด้วยการฝึกหัดเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะครับ นั่นก็หมายความว่าการปฏิบัติเกิดก่อนทฤษฎีแม่นบ่พี่น้องนะครับปฏิบัติจนกระทั่งได้ผลแล้วจึงมาเขียนเป็นทฤษฎีก็คือกันนะครับแม้แต่ทางวิชาการก็ยังมีแปลงทดลองมีห้องทดลองทดลองจนเป็นที่น่าพอใจเรียบร้อยแล้วจึงมาร่างเป็นทฤษฎีมาร่างเป็นหัวข้อเป็นบทความเป็น อ่านั่นขึ้นนะครับเรียบเรียงเป็น ข้อมูลขึ้นนะครับพี่น้องนะครับปราชญ์เกษตรก็คือกันนะครับส่วนใหญ่แล้วจะบ่ค่อยได้จบทางการเกษตรดอก เกิดจากการเรียนรู้เองนะครับพี่น้องเรียนรู้ด้วยการฝึกหัดนะครับเรียนรู้ด้วยการลงมือทำนะครับเมื่อมันได้ผลแล้วก็ เอิ้นสิ่งที่เจ้าของเรียนรู้มานี่ตามความเข้าใจของเจ้าของนะครับแล้วก็จังไปถ่ายทอดให้ผู้อื่นนะครับสามสมบัติมีปราชญ์เกษตรอยู่สี่ห้าท่านอาจจะเอิ้นลักษณะอันของเดียวกันเนี่ยของอย่างเดียวกันเอิ้นบ่คือกันนะครับในกรณีดินขุยไผ่หรือบางท่านอาจจะบอกว่าปุ๋ยหยักหมักจากใบไผ่บางท่านอาจจะบอกว่าดินขุยไผ่นะครับ หรือบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆนะครับพี่น้องบางท่านก็อาจจะบอกว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วย ผู้บางท่านบอกว่าอ่า ปุ๋ยหมักจากหน่อกล้วยน้ำหมักจากหน่อกล้วยมาเอื้นแตกต่างกันออกไปนะครับจริงๆก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับพี่น้อง สังเคราะห์แสงก็เป็นต้นนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้ย อหย่างว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผู้คนบอกว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงผู้คนบอกว่า พี เอส บี ผู้คนบอกว่า อ่าอหย่างก็ล่ะ อะโซโตแบคเตอร์ นะครับแล้วแต่สิเอื้นไปจริงๆแล้ว ของอย่างเดียวกันนั่นแหละเอื้นบ่คือกันนะครับ <coughs> เอื้นตามความเข้าใจก็มีเออเอื้นมาจากต้นฉบับก็มีเอิ้นมาจากแหล่งกำเนิดก็มีเรียกซื้อมาจากแหล่งที่เขาอยู่ก็มี นะครับเช่นดินขุยไผ่ใครไปเอามาจากเงาหมักซ้ำสาก็บ่เอิ้นดินขุยไผ่แล้วก็เอิ้นดินขุยซ้ำสาบ่พี่น้องนะครับเอิ้นตามแหล่งที่มานะครับหรือบางท่านเอิ้นตามความเข้าใจนะครับพี่น้อง หรือตั้งสูตรขึ้นมาเองตั้งชื่อขึ้นมาเองเพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ของตัวเองเช่น ดินถุงพร้อมปลูกสูตรขวัญใจชาวทุ่งชาวทุ่งเป็นผู้ผลิตดินปลูกขึ้นมาที่จริงจะมันใส่ยังน่ะใส่คือบ้านเขาหั่นละเพื่อแต่ว่าเออเนี่ยมันคือของเจ้าของให้เป็นของเจ้าของมาเช่นมะละกอพันธุ์อันนั้นอันนี้ขนุนบางขุนศรี ชมพู่ทูลเกล้านะครับพี่น้องเอิ่นเอิ่นตั้งชื่อบางเทื่อก็เอิ่นเพื่อให้เกียรติแก่ผู้ที่เพิ่นเป็นต้นฉบับนะครับพี่น้องอย่างเช่นอย่างล่ะ เอิ่นตามชื่อผู้ต้นฉบับผู้เพิ่นค้นพ้อนะครับพี่น้องอ่ะครับ เดี๋ยวบอกไปแล้วมันยาวนะครับเอาเข้าใจกันง่ายๆก็คือ เป็นหยังปราชญ์เกษตรจะอื่นเพื่อนที่เพิ่นเอิ้นตามความเข้าใจของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเรียนรู้ด้วยการลงมือทำมานะครับลงมือเฮ็ดมาลองผิดลองถูกมานะครับพี่น้อง เรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัดปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษาหมายถึงว่าลงมือเฮ็ดเพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับพี่น้อง อย่างเช่นการไปดูงานเขาให้หัดเฮ็ดปุ๋ยหมักเขาให้หัดเฮ็ดจุลินทรีย์เขาให้หัดหมักนั่นหมักนี่อันนี้ลงมือเฮ็ดเพื่อเรียนรู้นะครับ นะครับ <coughs> นะครับ เรียนรู้ด้วยการลงมือเฮ็ดหรือลงมือเฮ็ดเพื่อเรียนรู้การเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะสำหรับที่นี่คงจะเข้าใจนะครับพี่น้องสำหรับซื้อซื้อนั่นจริงๆก็บ่สำคัญดอกสำคัญอยู่ที่ว่าเฮาเฮ็ดจริงบ่ ลงมือจริงบ่อ่า เมื่อลงมือได้ผลเรียบร้อยแล้วนำไปใช้จริงบ่แล้วก็เกิดประโยชน์จริงบ่นั่นคือสาระสำคัญกว่าอ่าซื้อเขาจะเอิ้นอย่างไรก็ยามันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่านะครับก็นำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้คงจะพ้อพี่พ้อน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับหัวใจชาวทุ่งให้เราพี่น้องนะครับถ้ามีเวลาก็จะนำสาระมาฝากพี่ฝากน้องสาระหน่อยสาระหลายอ่าบางเทื่อก็มีสาระที่เป็นประโยชน์บางเทื่อก็บ่เป็นประโยชน์บางเทื่อก็น้ำท่วมทุ่ง บางเทื่อก็ลาย <laughs> อ่ะจะได้กระยาเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ละ บ่ได้หลายก็ได้น้อย นะสำหรับสาระนะครับพี่น้องคลิปนี้คงจะพอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับเว้าไปแล้วแว่งไปคือจังคนสิมานี่